เรื่อง ราชสีห์กับหมาจิ้งจอกผู้แสนฉลาด การครั้งหนึ่งนานมาแล้วณป่าดงดิบอันกว้างใหญ่ไพศาลมีสัตว์ป่านานาชนิดอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขจนกระทั่งวันหนึ่งราชสีห์หนุ่มชื่อ รามสูรได้ขึ้นครองตำแหน่งเจ้าแห่งผืนป่า รามสูรเป็นราชสีห์ที่มีพละกำลังมหาศาลมีแผงคอทองคำที่สะท้อนแสงแดดจนแสบตาและเสียงคำรามที่ทำให้สัตว์ทั้งป่าหวาดกลัวแต่น่าเศร้าที่เขาไม่เพียงแต่ใช้พลังในการปกป้องแต่กลับใช้มันในการข่มเหงผู้อื่น เขาบังคับให้สัตว์ต่างๆนำอาหารมาถวายทุกวันไม่เช่นนั้นจะถูกลงโทษสัตว์เล็กสัตว์น้อยต่างหวาดกลัวและจำต้องทำตามคำสั่ง ในป่าแห่งเดียวกันนี้มีหมาจิ้งจอกชื่อสีธนาอาศัยอยู่เขาไม่ได้มีกำลังหรือรูปร่างน่าเกรงขามเหมือนราชสีห์แต่เขามีสมองที่เฉียบคมและปากที่พูดจาไพเราะสีธนาไม่เห็นด้วยกับการปกครองแบบข่มขู่ของราชสีห์แต่ก็รู้ว่าถ้าเขาเผชิญหน้าโดยตรงย่อมพ่ายแพ้แน่แท้ เขาจึงวางแผนอย่างรอบคอบเพื่อจะช่วยให้สัตว์ทั้งหลายหลุดพ้นจากอำนาจของราชสีห์โดยไม่ต้องใช้พละกำลังแม้แต่น้อย สีธนาแอบไปเยี่ยมสัตว์ต่างๆในตอนกลางคืนโดยบอกเป็นในว่าเขามีแผนที่จะปลดปล่อยพวกเขาให้เป็นอิสระแต่ต้องการความร่วมมือเขาบอกว่าข้าจะไม่ต่อสู้กับราชสีห์ด้วยกำลังแต่ด้วยสติปัญญาเจ้าทั้งหลายจงฟังและทำตามแผนข้าให้ดี วันรุ่งขึ้นสีธนาจงใจนำอาหารชิ้นใหญ่เข้าไปถวายราชสีห์พร้อมกับเล่าเรื่องเท็จอย่างแนบเนียน ข้าได้ข่าวว่ามีราชสีห์อีกตนจากป่าเหนือมาท้าทายอำนาจของท่านเขาส่งข้าหมายดูว่าท่านอ่อนแอแล้วหรือไม่ รามสูรโกรธจัดผู้ใดบังอาจกล้าท้าทายข้าเขาคำรามเสียงดังก้องป่า ข้าพาเขามาเฝ้าท่านได้หากท่านต้องการพิสูจน์ความยิ่งใหญ่ของตนสีธนาแซงทำเสียงกระซิบ ราชสีห์หลงเชื่อทันทีเขาคิดว่านี่คือโอกาสแสดงอำนาจให้ทุกคนเห็นจึงตามสีธนาไปโดยไม่คิดไตร่ตรอง สีธนาพาราชไปยังบึงน้ำใสกลางป่าที่เงาสะท้อนชัดเจนราวกับกระจก เขาอยู่ในนี้ท่านมองเงานั่นสิสีธนาชี้ไปยังเงาของราชสีห์ในน้ำรามสูรเห็นเงาของตนเองในน้ำก็เข้าใจผิดคิดว่าเป็นราชสีห์อีกตัวเขาคำรามเสียงดังใส่เงา เงาก็คำรามกลับตามเสียงสะท้อนทำให้รามสูรยิ่งโกรธจัดกระโจนเข้าใส่เงาในน้ำด้วยความโมโหและตกลงไปในบึงลึกทันที ด้วยน้ำหนักตัวอันมากมายและท่าทางที่ลนลานรามสูรพยายามจะตะเกียกตะกายขึ้นแต่ก็ลื่นไถลลงไปอีกทุกอย่างเกิดขึ้นในพริบตาเดียว หลังจากราชสีห์จมหายไปในบึงสัตว์ทั้งป่าก็พากันมายืนมองอย่างตกใจและโล่งใจพวกเขาตระหนักว่าสีธนาไม่ได้ใช้ความรุนแรงแต่ใช้สติปัญญาแก้ปัญหา นกฮูกผู้เฒ่าประกาศว่าจากนี้ไปเราจะปกครองป่าด้วยการปรึกษาหารือสัตว์ทุกชนิดมีสิทธิเท่าเทียมกัน สีธนาไม่ได้ต้องการอำนาจเขาปลีกตัวไปอยู่ในโพรงเงียบๆดังเดิมแต่ทุกสัตว์ต่างยกย่องเขาให้เป็นผู้ให้คำปรึกษาและคนกลางในการตัดสินปัญหาต่างๆนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าพละกำลังเพียงอย่างเดียวมิอาจอยู่เหนือสติปัญญาได้ราชสีห์ที่แข็งแรงที่สุดยังพ่ายแพ้ให้กับคำพูดและแผนการของหมาจิ้งจอก การใช้สติปัญญาไหวพริบและความกล้าหาญทางใจย่อมสร้างการเปลี่ยนแปลงได้มากกว่าการใช้ความรุนแรงเสมอ นิทานชี้ให้เห็นว่าอำนาจที่ไม่มีศีลธรรมจะนำมาซึ่งความพินาศสติปัญญาและความสามัคคีสามารถเปลี่ยนระบบที่ไม่เป็นธรรมได้โดยไม่จำเป็นต้องต่อสู้ด้วยกำลัง